The Day After Tomorrow ในชีวิตจริงกัลฟ์สตรีมจะพังทลายลงในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อนักวิทยาศาสตร์เตือนว่ากระแสน้ำอุ่นกัลฟ์สตรีมอาจจะพังทลายลงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลายคนอาจสงสัยว่าจะจริงหรือไม่ และมีข้อพิสูจน์อย่างไร The Day After Tomorrow ภาพยนตร์ที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากจากการถ่ายทอดเรื่องราวของโลกหลังล่มสลายด้วยภัยพิบัติทางธรรมชาติ เนื้อเรื่องเล่าถึงเรื่องราวของนักวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อว่าแจ็คและเพื่อนร่วมงาน เข้าไปหาตัวอย่างน้ำแข็งจากนั้นก็พบว่าชั้นน้ำแข็งเริ่มแยกออกไป หลังจากเหตุการณ์นั้นจึงได้เข้าร่วมการประชุมของสหประชาชาติและได้พูดถึงภาวะโลกร้อนที่อาจทำให้เกิดยุคน้ำแข็งขึ้นมาอีกครั้ง แน่นอนว่าหลายๆ คนยังคงกังขากับสิ่งที่เขาพูดถึงเนื่องจากมันเป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่ยุคน้ำแข็งจะเกิดขึ้นอีกครั้ง นั่นอาจเป็นนิยายวิทยาศาสตร์แต่นักวิทยาศาสตร์กล่าวว่าคำทำนายที่น่ากลัวอาจกลายเป็นความจริงในไม่ช้า เพราะงานวิจัยใหม่เตือนว่ากระแสน้ำในมหาสมุทรแอตแลนติกซึ่งขับเคลื่อนกระแสน้ำอุ่นกัลฟ์สตรีมอาจถล่มได้ทุกเมื่อตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศกระแสน้ำนี้เป็นที่รู้จักอย่างเป็นทางการในชื่อ Atlantic Meridional Overturning Circulation เอ เอ็ม โอ ซี ซึ่งเป็นแรงผลักดันที่นำน้ำอุ่นจากอ่าวเม็กซิโกขึ้นสู่สหราชอาณาจักรและมีส่วนทำให้เกิดฤดูหนาวที่ไม่รุนแรงในยุโรปตะวันตก แต่ถ้ามันพังลงผลกระทบจะร้ายแรงมาก อาจนำไปสู่หายนะต่อสภาพอากาศโลกและทุกคนบนโลก กระแสน้ำในมหาสมุทรมีบทบาทสำคัญในสภาพอากาศปัจจุบันของโลก เพราะจะกระจายความร้อนความเย็นและปริมาณน้ำฝนระหว่างเขตร้อนและส่วนเหนือสุดของภูมิภาคแอตแลนติก การล่มสลายจะทำให้เกิดผลกระทบร้ายแรง ไม่ว่าจะเป็นฤดูหนาวที่รุนแรงมากขึ้น ระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้น ซึ่งส่งผลกระทบต่อพื้นที่บางส่วนของยุโรปและสหรัฐอเมริกา รวมถึงเปลี่ยนการเคลื่อนตัวของลมมรสุมในเขตร้อน ยุโรปจะจมดิ่งลงสู่น้ำแข็งลึกขณะที่แอฟริกา แคริบเบียน และอเมริกาใต้ส่วนใหญ่เช่น โคลอมเบีย เปรู และโบลิเวียจะประสบกับอุณหภูมิที่พุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว นักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยโคเปนเฮเกนกล่าวว่าสถานการณ์ดังกล่าวแน่นอน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภายในสิ้นศตวรรษนี้หากการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในปัจจุบันยังคงมีอยู่ ปีเตอร์ดิตไลเซน ศาสตราจารย์ด้านฟิสิกส์ภูมิอากาศ มหาวิทยาลัยโคเปนเฮเกนหนึ่งในทีมวิจัยกล่าวว่า ทีมนักวิทยาศาสตร์ได้ทำการวิเคราะห์อุณหภูมิพื้นผิวน้ำทะเลในมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือ ในพื้นที่ทางตอนใต้ของกรีนแลนด์ในช่วง หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีระหว่างปี สองพัน สี่ร้อยสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปกติแล้วอุณหภูมิพื้นผิวน้ำบริเวณนั้นจะอุ่นขึ้นจากน้ำที่กัลฟ์สตรีมลำเลียงมาจากเขตร้อนหมายความว่าถ้าอุณหภูมิเย็นลงก็อาจเป็นเพราะกัลฟ์สตรีมกำลังอ่อนกำลังลงจากนั้นผู้เขียนได้แยกผลกระทบของภาวะโลกร้อนที่เกิดจากมนุษย์ต่ออุณหภูมิของน้ำเพื่อทำความเข้าใจว่ากระแสน้ำมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรพวกเขาพบสัญญาณเตือนของการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในกระแสน้ำอุ่นกัลฟ์สตรีมซึ่งคาดการณ์ว่ามันอาจล่มสลายอย่างเร็วที่สุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไม่เกินปี สองพันหกร้อยสามสิบสาม แต่ช่วงเวลาที่น่าจะเกิดการล่มสลายมากที่สุดอยู่ระหว่างปี สองพันห้าร้อยแปดสิบสอง ถึง สองพันหกร้อยสิบสาม งานวิจัยชิ้นใหม่ได้รับการตีพิมพ์ในวารสาร Nature Communication หาก เอ เอ็ม โอ ซี ล่มสลายความร้อนจะแผ่ไปถึงยุโรปตะวันตกได้น้อยกว่ามากและภูมิภาคนี้ก็จะจมดิ่งสู่ฤดูหนาวที่รุนแรงมาก สถานการณ์แบบที่เห็นในภาพยนตร์เรื่อง The Day After Tomorrow นั้นรุนแรงมาก เหตุการณ์นี้เคยเกิดขึ้นมาก่อนเมื่อกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ปีที่แล้วเมื่อธารน้ำแข็งละลายอย่างรวดเร็วทำให้กัลฟ์สตรีมปิดตัวลง ส่งผลให้อุณหภูมิในซีกโลกเหนือแปรปรวนอย่างมากถึง สิบถึงสิบห้า องศาเซลเซียสภายในหนึ่งทศวรรษเดิมทีปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยคณะกรรมการระหว่างรัฐบาลว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของสหประชาชาติเคยคาดการไว้ว่ากัลฟ์สตรีมจะอ่อนกำลังลงในศตวรรษนี้แต่การล่มสลายทั้งหมดก่อนปี สองพันหกร้อยสี่สิบสาม ไม่น่าเป็นไปได้รายงานระบุว่าในกรณีที่เกิดการล่มสลายอีกครั้งไม่เพียงแต่ฤดูหนาวในยุโรปจะเย็นลงมากเท่านั้นแต่ภัยแล้งในฤดูร้อนพายุและคลื่นความร้อนก็มีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นบ่อยขึ้นด้วยระดับน้ำทะเลอาจสูงขึ้นเกือบ ยี่สิบ นิ้วรอบๆแอ่งมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือซึ่งล้อมรอบชายฝั่งตะวันออกของสหรัฐอเมริกาในที่สุดสิ่งนี้จะผลักดันให้ผู้คนที่อาศัยอยู่ตามแนวชายฝั่งหนีน้ำท่วมจะเกิดการล่มสลายของระบบนิเวศใต้ทะเลลึกเป็นวงกว้างในสหรัฐอเมริกาฟลอริดาจะได้รับผลกระทบหนักเป็นพิเศษเนื่องจากการไหลของน้ำไปทางเหนือจะหยุดชะงักเนื่องจากไหลมารวมกันที่แนวชายฝั่งของรัฐการศึกษาที่เผยแพร่เมื่อปีที่แล้วระบุว่าการยุติ เอ เอ็ม โอ ซี อาจส่งผลกระทบต่อสหราชอาณาจักรโดยเฉพาะนักวิจัยของมหาวิทยาลัยเอ็กเซเตอร์ได้สร้างแบบจำลองคอมพิวเตอร์และพบว่าภายในปี สองพัน หกร้อยยี่สิบสาม อากาศจะเย็นลงกว่าปีที่แล้ว สามจุดสี่ องศาเซลเซียส คาดว่าปริมาณน้ำฝนในช่วงฤดูปลูกจะลดลอลิงงองูหนึ่ง สอง สาม มิลลิเมตร มันเพียงพอที่จะลดพื้นที่เพาะปลูกของสหราชอาณาจักรจากร้อยละ สามสิบสอง เหลือเพียงร้อยละ เจ็ด ซึ่งส่งผลกระทบต่อการผลิตอาหารอย่างมาก ผลกระทบจะไม่เกิดขึ้นในยุโรปและสหรัฐอเมริกา โดยการคาดการณ์ว่าการล่มสลายของ เอ เอ็ม โอ ซี จะเพิ่มความแห้งแล้งในเขตซาเฮลในแอฟริกา ขอบคุณข้อมูลจาก บี บี ซี ซี เอ็น เอ็น